นะคะครูก็จะมาพูดถึงปัญหานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเด็กม หนึ่ง นะคะ ตอนนี้ก็คือปัญหาที่เห็นได้ชัดเลยคือ การมาเรียนสายนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่มาสายมีเฉพาะบางคนที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยคือ มาสายไม่ทันเข้าแถว เพื่อนเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงแต่นักเรียนไม่ได้ทำนะคะ ครูก็คิดกันแล้วว่าจะมีวิธีการแก้ไขในปัญหานี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนที่มาสาย ทำกิจกรรมหน้าเสาธงเหมือนกับเพื่อนทุกๆคนนะคะ ที่เพื่อนทำอะไรตอนเช้าบ้าง นักเรียนคนที่มาสายหนึ่งคนหรือสองคน ก็จะต้องทำกิจกรรมนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือร้องเพลงชาติ สวดมนต์ กล่าวคำต่างๆนะคะเพลงสรรเสริญอะไรทุกอย่างเลยทำเหมือนหมดเลยนะคะ ทำถ้ามาสายคนเดียวก็ทำอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าถ้าไม่ทำอย่างนั้น นักเรียนก็จะมาสายอย่างนี้ตลอดนะคะ เข้าใจวิธีการแก้ไขใช่ไหมคะ